ครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยมานิ่งครับนี่ครับจังหวะวางแข้งเพชรบำเหน็จขยับโอ้โห โอ้โหเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนี่เจอเน้น ขยับโยกวางแข้งขวาเลยครับเพชรบำเหน็จเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาแม่ยิบไปตามครับอือหือเกี่ยวได้แล้วเททิ้งเลยครับครับตอนนี้นี่โอ้โหลงล่างบ้างสลับลำตัวบ้างแล้วเออแล้วเน้นที่ลำตัวเลยครับแข้งขวาของเพชรบำเหน็จ
อืมอืม
โอ้โห
โอ้โหครับมา
โอ้โหนี่ครับเขาบอกว่าเตะฝังครับ อือหือ
อืมก้นหนักแล้วครับก้นหนักแล้ว
คนหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว
คือ หมัดแกก็ต่อยได้
นั้น
อืม
มีอาการมากที่สุดครับ
อืมโอ้ทีเดียวแตกเลยครับ
โอ้ อือหือ
ศอกซ้ายของเพชรบำเหน็จครับอืมโชว์เดียวนี่เลือดมาเลย
อ่า โอ้โหแล้วนี่ครับข้างหน้า โอ้โหเจอศอกยิบ
อืม อืมนี่นะครับ
โอ้โหแต่
อ่าก็แม่เลือกอยู่แล้วล่ะเพชรบำเหน็จครับอืม
โอ้โห
โอ้เตะ
โอ้โหลูดตามแข้งเลยครับไม่ไหวเลยครับ
มากรรมการบอกพอแล้วครับพอแล้ว
อยู่ใกล้ แกรู้นะครับว่าเวลา
Once again for the new champion เพชรบำเหน็จ เอกเมืองนนท์